สกปรก 2 difficult งานยาก อันที่ 3 งาน dangerous นะครับ ตลาดขายดอกไม้ในตลาดวโรรสเนี่ยเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่เราจะต้องมาร่วมกันนะครับอาสาที่จะเติมเต็มช่องว่างแรงงานใน3ระดับที่ว่า3เจริญแล้วในการเข้าสู่อาเซียน แรงงานระดับล่างซึ่งตรงนี้เราจ้างหรือเราจำเป็นต้องจ้างเข้ามาเนี่ยเขามีการพัฒนาการขึ้นมา ผมเห็นเขาเนี่ยมีโอกาสในการทำงานมากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจัดหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อให้แรงงานพม่าเนี่ยมาพัฒนา สมควรแล้วผมขอเปิดการสัมมนาก็ขอให้การสัมมนานี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 10 ลำปาง โดยท่านรักษา
ให้กับแรงงานนะครับทั้งประเทศ ฝึกกงจักรก็คือหลังจากกรมพัฒน์เนี่ยฝึกฝีมือให้แล้วท่านในหน่วยงานเรื่องของ safety เรื่องของค่าจ้างแรงงานนะครับเรื่องของสวัสดิการในการทำงานว่า มีความปลอดภัยไหมมีอุปกรณ์ safety อะไรต่างๆนะที่กรมสวัสดิ์เขาไปตรวจโรงงานบ่อยๆนะถ้ากรมสวัสดิ์ก็ดูมาที่โรงงาน แล้วสุดท้ายมาคือประกันสังคม ประกันสังคมก็จะดูเรื่องของสิทธิประโยชน์ในการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าตัดสินอะไรเงี้ยเหมือนกบขของคนท่านว่ามันจะไหวไหม ฝึกแต่ละปีมันไม่มีทางทันฝึกได้แค่ระดับแสนเพราะฉะนั้นเลยเนี่ยจึงมีที่เป็นที่มาแล้วเกิดพรบเล่มนี้ขึ้นมาสิ่งตอบแทนให้นิดหน่อยก็คือเรื่องของลดหย่อนภาษี มันมีเนื้อหาสาระอยู่หลายส่วนนะครับติดตามมา อย่างเช่นได้รับคำแนะนำจากกรมพัฒน์ในเรื่องการจัดฝึกอบรมหรือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำให้คำชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง นะครับพรบเล่มนี้ออกมาตั้งแต่ปี 45 เนาะ รู้บ้างไม่รู้บ้างใช่ไหมครับพรบฉบับแรก แล้วจะมีเนื้อหาอย่างอื่นเพิ่มมาเรื่องของการทำหัวคนขอถามหน่อยนะครับ การตามระเบียบพรบ หรือรู้บ้างแล้วแต่ยังไม่ครบนะ คำตอบเรื่องภาษีได้ดีที่สุดคือสรรพากร นะครับอะไรได้อะไรบอกไม่ได้ท่านก็คือไม่ได้ตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นมานะครับอย่างเก็บไว้ถามสรรพากรด้วยก็ได้นะครับว่าใบเสร็จชนิดไหนได้ใบเสร็จชนิดไหนเสียงดังหน่อย เมื่อคืนนอนเสียงแห้งเลยไม่ค่อยดีทุกคนก็มองว่าตัวเองมีต้นทุนอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องได้200จริงๆไม่ใช่จริงๆ100ละ100คือท่านมีอยู่แล้ว100แล้วเราจ่าย สมมติรายจ่ายท่านมี 2,000 บาท อยู่ใน 2,000 บาทที่หักกับ 3,000 นั่นคือ100แรกที่คุณหักไปแล้ว คุณเอาสำเนาใบเสร็จของ100เนี่ย200เนี่ยมายื่นแบบแสดง กับกรมพัฒน์พิจารณาสมมติเราพิจารณาให้200ตามนั้นนะ คุณก็ สมมุติมีค่าใช้จ่ายในการแต่พอมาที่ กรุงเทพบอกไม่ให้ นะฮะแต่ผมสรุปได้ว่าให้ครึ่งไม่